อย่าลืมปั่นวิวเด้อให้ได้เป็นนักร้อง มีเพียง ร้อยล้านเอ้ยอหย่างกว่าสิบล้านวิวน้ำเขาเนี่ย คิดว่าเฮ็ดได้เด้ โดยเฉพาะเอาเอาหลักๆบ้าน เอ บี กับบ้านแฟนเนี่ย สองบ้านร่วมกันเนี่ยร่วมๆ เกือบสองแสนคนเนี่ย หมู่เจ้าฟังในมือแรก มือที่ปล่อยเพลงวันที่แปด เนี่ยแม่ธนิดาแม่ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักนิสัยบอย จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่รู้อะไร ทุกอย่างทำทุกอย่างด้วยเซนส์ เฮ็ดเบาทุกอย่างจากเซนส์จากความรู้สึกอีหลี สมมุติว่ามีแฟนคลับอีหลีอีหลีเนี่ยฮักกันอีหลีอีหลีสองแสนคนหมู่เจ้าเอาใจใส่ในมือวันที่แปดนี่ ปล่อยเพลงปุ๊บซอยกันฟังผู้ละสิบรอบเอา คูณเบิ่งก่อน มันสิเป็นไปได้บ่ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยได้บ่ ผู้ละสิบรอบเป็นอย่างต่ำนี่เอาคูณสองแสนคน ได้สองล้านวิวภายใน ภายในชั่วโมงแรกเลย คันหมู่เจ้า เฮ็ดให้เด้นี่คันหมู่เจ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันหมู่เจ้าบ่ปั่นมันก็บ่ได้ หมู่เจ้าโน้ตไว้เลยเขียนใส่ฝาเฮียนไว้ว่าวันที่แปดบอยศิริชัยปล่อยเพลงแห่งแง่งแห่งงาม หกโมงแลงเปิดฟัง อย่างต่ำสิบรอบ ห้าพันคนที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ก็ได้ ผู้ใดย่านวันพระมื้อนี้เหตุการณ์ปกติเด้อ สายจอบชอบฟังค่ะ พร้อมปั่นคือมันต้องปั่นในเวลาเดียวกันด้วยนะทุกคนมันถึงจะขึ้นมาแรง ทุกคนต้องเป็นหลักให้ผมเด้อ คือผมบ่มีหมู่เจ้า มันก็บ่ได้เป็นแบบนี้เด้ครับ พลังเงียบจัดปั่นทั้งวันทั้งคืนโอ้ยเป็นบุญหลายครับ ขอบคุณครับผม ถ่ายอยู่น้ำกันมันพาบ่เป็นผล เฮ็ดให้ได้บ่เกินสิบรอบพี่บีธิติกรบอกว่าเกินสิบรอบ ป้าบุตรบอกว่าปั่นจ้าสิบ่หลับบ่นอนเลย วิธีปั่นมันปั่นยังไงครับกดฟังจบแล้วก็กดใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เปิดเหมือนมือนะครับเปิดแล้วเปิดอีก ตั้งเป็นเพลย์ลิสต์พร้อม